พร้อมยังครับ ขอเสียงคนพร้อมหน่อยเร็ว อ่ะขอเสียง บ้านเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่อยู่จากเพชรบูรณ์ครับขอเสียงหน่อยครับ พี่พี่น้องจากเพชรบูรณ์ครับขอเสียงทั้งห้องเลย โอเคนะฮะตอนนี้ช่อดอกไม้สวยมากเลยสีชมพูน่ารักด้วยนะฮะ เฮ้ยตัวเองเดี๋ยว ตัวเองเดินไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ตัวเองโสดเหรอเอาเหรอจริงป่ะตัวเอง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะนับพร้อมกัน นะครับ โอเคนะนับ1 ถึง 10เอาเยอะไปเอา1 ถึง 3พอนะ น้องบอกพร้อมยังครับคุณตั้มพร้อมเอาเตรียมตัวนับของพี่ด้วยนะเตรียมตัวเอา3 2 1ยอดครับ ยังครับยังโอ้โหนี่เธอทุ่มสุดตัวเลยนะ เหมือนทีมบอลที่ชนะเมื่อคืนเลยนี่นะฮะเธอเป็นประตูเก่าโอเค อีกครั้งนะ นับพร้อมกันครับ3 2 1ยอดครับ ยังครับยังครับยังครับเดี๋ยวอาจจะมีดอกอีกนะ เฮ้ยน้องสงสารน้องเขาพี่สงสารน้องเขาน้องไม่อยู่ข้างหน้าเลย โอเคนะโอเคนะพร้อมนะครับ3 2 1ยอดครับ โอ้โห เธอตัดหน้าไปได้ไงเนี่ย เชิญครับบนเวทีครับเชิญบนเวทีครับ เชิญบนเวทีนะฮะ เชิญบนเวทีหน่อยครับ โอเคครับเฮ้ยสงสารน้องคนนั้นนะน้องคนนั้นตั้งท่าตั้งนานนู่นน่ะไม่ได้อ่ะ